อคส ใส่ใจ เป็นธรรมผู้ปลูก สุขใจผู้ซื้อ ข้าวไทยยั่งยืน ปฐมกำเนิดข้าวหอมมะลิไทย เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ดอกเตอร์สุนทร สีหเนิน ชายผู้ให้กำเนิดข้าวหอมมะลิ ได้ทำการรวบรวมพันธุ์ข้าวพื้นเมืองจากอำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา และได้ส่งพันธุ์ข้าวดังกล่าวไปปลูกคัดพันธุ์บริสุทธิ์ และเปรียบเทียบพันธุ์ที่สถานีทดลองข้าวโคกสำโรง ปัจจุบันเป็นสถานีข้าวลพบุรี จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง สามารถคัดพันธุ์บริสุทธิ์ข้าวขาวดอกมะลิ สี่ขีดสองขีดหนึ่งศูนย์ห้า และได้แพร่หลายไปในหลายจังหวัด ข้าวอคส ข้าวหอมมะลิลพบุรี เป็นข้าวหอมมะลิที่มีแหล่งผลิตจากอำเภอสะโบด เป็นข้าวหอมมะลิที่ปลูกจากนาดินขาว ดินภูเขาไฟภาคกลาง ที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุ และเป็นอัตลักษณ์เฉพาะถิ่น โดยเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชนและเครือข่ายในตำบลมหาโพธิ์ มีผู้ใหญ่ไพโรจน์ใจหาญเป็นผู้ดูแล ด้วยความใส่ใจทุ่มเทในทุกขั้นตอนการผลิต ทำให้ผู้บริโภคมั่นใจในข้าวทุกคำ
ผมนายไพโรจน์ใจหาญ อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลมหาโพธิ์อำเภอสะโบดจังหวัดลพบุรี อย่างของเราเนี่ยมันจะเป็นทุ่งนาดินขาว นาเราเนี่ยเราจะทำเป็นนาหว่านเป็นดินขาวซึ่งเกิดจากการตกตะกอนของแร่เฟอร์ไลท์ คำว่าแร่เฟอร์ไลท์คือมันเป็นลาวาของภูเขาไฟในสมัยก่อนทีนี้ก็เลยมาจับจุดว่าทำยังไงเราถึงจะรวบรวม ข้าวในพื้นที่นาดินขาวให้ได้มากที่สุด ตรงนี้เพราะมันเป็นข้าวหอมที่สุด ของจังหวัดลพบุรีถ้าข้าวนะครับพูดถึงเรื่องข้าวว่าข้าวดินขาวข้าวหอมมะลิดินขาวนั้นเราจุดเด่นของเราก็คือมันจะเป็นเม็ดที่ผอมเรียวยาวมัน เงา ถ้าหุงทานจะนุ่มอร่อย เพราะตรงนี้ ถ้าเป็นอัตลักษณ์เฉพาะที่ ที่อื่นจะไม่เหมือนตรงนี้นะครับจะมีที่เดียวที่เหมือน ที่ไม่เหมือนใครที่แตกต่างเพราะเรามีอัตลักษณ์เฉพาะตัวเฉพาะที่เพราะเป็นข้าวนาดินขาวเป็นกลุ่มบริเวณนาดินขาวซึ่งเราทำตรงนี้ หวังว่าจะช่วยเหลือพี่น้องได้เราจึงเกิดการรวมตัวของกลุ่มว่า ทำอย่างไรเราถึงจะรวบรวมข้าวได้และ สมาชิก ผู้ที่เป็นชาวนาเนี่ยจะได้ราคาดีขึ้นดีกว่าเขามากดราคาของเราไป พอดีองค์กรคลังสินค้าเข้ามา ยื่นมือเข้ามาช่วยก็ต้องกราบขอบพระคุณทาง องค์การคลังสินค้าเพราะท่านมีเมตตากับชาวนาจริงๆเพราะนั่นเป็นเหมือน ลูกตาดำๆของชาวนาที่ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วเราก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไว้ตรงนี้ ที่ท่านได้เมตตากับพวกเราเหลือเกินนะครับ
ขอมีแนวคิดเข้ามาช่วยแค่นั้นนะฮะความสุขเกิดขึ้นแล้วนะฮะเพราะที่ผ่านมาเกษตรกรต้องยืนด้วยขาตัวเองนะโดนกดขี่ทั้ง เรื่องหนี้สินเกษตรกรเรื่องรายได้รายจ่ายเขาเขาโดนกดมาตลอดนะฮะอันนี้มันเหมือนเปิดช่องเปิดแสงสว่างให้เขาถึงแม้ตรงนี้เกษตรกรที่จุดที่จะเข้ามาแก้จะเป็นจุดเล็กๆแต่ก็เป็นจุดเล็กที่จะต้องขยายไปสู่วงกว้างถ้าประสบความสำเร็จตามเป้าหมายแล้วก็ขอบคุณขอบคุณมากครับ